สวัสดีครับอยู่ผมอินจาก Must G Tor นะครับ วันนี้เราก็จะมาอธิบายกลไกที่น่าสนใจของ XOR gate นั่นเอง โดย XOR gate คืออะไร XOR gate หรือ Exclusive OR คือหนึ่งใน Logic Gate หรือที่สามารถเรียกชื่อไทยเท่ๆว่าประตูสัญญาณตรรกะไม่รู้ใครใช้งี้จริงหรือเปล่า แต่ว่าถ้าจะอธิบายนะก็คือในขณะที่ OR gate เนี่ยเป็นจริงเมื่อมีค่าใดค่าหนึ่งเป็นจริง XOR gate เนี่ยจะเป็นจริงแค่ตอนมีแค่ค่าเดียวที่เป็นจริง มัน exclusive ว่าต้องเป็นหนึ่งค่าที่เป็นจริง ในอีกความหมายหนึ่งก็คือ XOR gate เนี่ยจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ 2 ค่าไม่เหมือนกัน สามารถดูได้ตัวอย่างที่ใส่ตรงหน้าจอเลยครับ ตัวอย่างของ OR gate ตัวอย่างของ XOR gate เราไม่ต้องสน OR gate ก็ได้ เราดูแค่ exclusive OR gate ก็พอ อย่างที่เราเห็นนะว่าถ้า y หรือ x เป็นจริงเนี่ยมันจะเป็น 1 แต่ถ้าเกิดทั้งคู่เป็นจริงเนี่ยมันจะเป็น 0 นั่นเอง และต่อมาเราจะพูดถึงสัญลักษณ์ของ XOR gate นะครับ ต้องพูดหน่อยเพราะว่าสัญลักษณ์ที่ผมจะใช้เนี่ยไม่ได้ใช้สัญลักษณ์เดียวกับทางคณิตศาสตร์เนาะ โดยในคณิตศาสตร์เนี่ยเราใช้เป็นวงกลมแล้วก็มีเส้นแนวตั้งกับแนวนอน แต่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะใช้เครื่องหมายขีดขึ้นอย่างนั้นสำหรับ XOR แทน ตัวอย่างก็ตามนี้เลย โดยในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถใช้ x เครื่องหมายขีดขึ้นเท่ากับ y มันก็จะเท่ากับว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ x XOR gate y นั่นเอง คุณสมบัติที่น่าสนใจของ XOR gate คุณสมบัติแรกเลยนั่นก็คือถ้าหนึ่งในค่านั้นน่ะเป็นศูนย์ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น x และ <coughs> เนี่ยครับตามที่โผล่เลยก็คือสมมุติถ้าเกิดว่า y เนี่ยเป็นศูนย์ใช่ไหมแล้ว x เป็นศูนย์เนี่ยผลลัพธ์ก็จะออกเป็นศูนย์ถ้า y เป็นศูนย์เนี่ยแล้วx เป็นหนึ่งเนี่ยผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นหนึ่งถ้า y เป็นศูนย์และ x เป็นหนึ่งเนี่ยผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นหนึ่งและคุณสมบัติข้อต่อไปก็คือ ถ้าเกิดว่าตัวค่าทั้งสองอย่างเนี่ยมันเท่ากัน ผลลัพธ์เนี่ยก็จะออกมาเป็นศูนย์อย่างอันนี้เลย ก็คือ x เจอกับ y ถ้า x กับ y เป็นศูนย์เนี่ยผลลัพธ์ก็เป็นศูนย์ถ้า x กับ y เป็นหนึ่งเนี่ยผลลัพธ์ก็จะเป็นศูนย์เพราะว่าถ้าค่าที่เหมือนกันมาเจอกันเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นศูนย์นั่นเอง และคุณสมบัติสุดท้ายก็คือ x กับ y แล้วก็ y กับ x เนี่ยจะสามารถให้ผลลัพธ์ XOR gate ที่เท่ากันได้ ก็คือเราสามารถสลับยังไงก็ได้ ผลลัพธ์ก็จะได้เท่าเดิมอยู่ดี และถามว่า 3 ค่านี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างไร ก็คือจากคุณสมบัติทั้งหมดที่ได้กล่าวไปเนี่ยทำให้เราสามารถตัดค่าตัวเลขได้ และในกรณีตัวอย่างนี้ก็คือเราสามารถดูได้ว่าตัวเลขไหนเนี่ยที่มันโผล่มาแค่ครั้งเดียว ตัวอย่างเช่นอันนี้ เราก็จับคู่กันก่อนเลย เราก็จะมี A กับ A B กับ B ใช่ไหม C ไม่มีคู่เราไม่ต้องใส่ C ก็ได้ เป็นตัวไม่มีคู่เนาะ ทีนี้พอเราสลับเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นนี้ A A B B เราก็สามารถตัด A กับ B ได้ปุ๊บ มันก็กลายเป็น 0 และจากคุณสมบัติข้อแรก ถ้า 0 เนี่ย มาเจอกับค่าแล้วช่าง ผลลัพธ์มันจะกลายเป็นค่าที่ไม่ใช่ 0 เพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันก็จะเป็น C นั่นเอง และต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือการนำ XOR gate ไปใช้ อย่างแรกก็คือการสลับตัวเลข ก่อนที่จะโชว์วิธีทำเนี่ย วิธีแก้ปัญหาเนี่ย ผมอยากให้คุณลองคิดก่อนว่าคุณจะทำยังไง ถ้าเป็นคุณ จะใช้ XOR gate ก็ได้ จะไม่ใช้ก็ได้ ขอแค่อยากให้ลองคิดเฉยๆ โจทย์ก็คือเรามีตัวเลขอยู่ 2 ตัวเลข เราต้องการสลับ 2 ตัวเลขนั้น อย่างเช่นตัวอย่างก็คือ x เนี่ยเท่ากับ 1 y เท่ากับ 2 แล้วผลลัพธ์ที่เราอยากได้เนี่ยคือ x เท่ากับ 2 y เท่ากับ 1 ก็คือเราอยากสลับตัวเลขกัน สมมติถ้าตัวเลขเป็น x เท่ากับ 3 y เท่ากับ 5 เราก็อยากให้ผลลัพธ์เป็นx เท่ากับ 5 y เท่ากับ 3 เดี๋ยวผมให้เวลาแล้วกันนะ กดหยุดวิดีโอได้ถ้าอยากลองคิดเอง เรามาเฉลยกันดีกว่า โดยบางคนเนี่ยก็จะสร้างค่าที่ 3ทำเป็นค่าชั่วคราว เพื่อที่จะบันทึกหนึ่งในค่านั้นไว้ แต่ถ้าเราใช้ XOR gate น่ะเราจะไม่จำเป็นต้องเพิ่มค่าเพิ่มเติมด้วยซ้ำอย่างเช่นในกรณีฟังก์ชันตัวอย่างนี้ ก็คือเราได้กำหนด a กับ b นะครับ อันนี้คือ pseudo code ก็คือโค้ดที่อาจจะไม่ได้เหมือนกับภาษาอะไรเลย เป็นเพื่อแค่การ showcase เฉยๆว่าตัวอย่างนี้มันทำยังไง โดยเราได้รับ a กับ b มา อย่างแรกที่เราทำก็คือเราจะเอา a เท่ากับa XOR gate b ก็คือผลลัพธ์เนี่ย a เนี่ยมันก็จะเท่ากับ a กับ b XOR gate และ b เนี่ยก็ยังเท่ากับ b อยู่ และเราก็จะเอา b ไป XOR gate a อ่ะทีนี้เนี่ย a ก็จะเท่ากับ a XOR gate b ส่วน b เนี่ยก็เท่ากับ b XOR gate a XOR gate b เพราะว่า a มีค่าเท่ากับ a XOR gate b เราอย่าคิดในทางคณิตศาสตร์นะตอนนี้เราอย่าคิดในทางคณิตศาสตร์ ตอนนี้เนี่ย a มันกลายเป็นค่าหนึ่งไปแล้วแล้วทีนี้เนี่ยพอเราตัดค่าเสร็จปุ๊บเนี่ย b ก็เท่ากับ a แล้วพอเรามาทำอีกครั้งเนี่ย a XOR gate b เนี่ย a ก็เท่ากับ a XOR gate b XOR gate a ซึ่งพอตัดค่าเสร็จปุ๊บมันได้เท่ากับ b เราก็จะได้ค่าเท่ากัน เราสามารถแทน a กับ b เป็นตัวเลขจริงๆก็ได้ สมมติว่า a เท่ากับเท่าไหร่ดี a เท่ากับ 2 b เท่ากับ 3 อ่ะ ทีนี้เราทำเป็นอันแรกใช่ไหม มันก็จะเป็น a เท่ากับ XOR gate ระหว่าง 3 กับ 2 เอ้ย เอางี้ <laughs> อะไรนะ a เป็น 2 b เป็น 3 เออ a เนี่ยมันเท่ากับ XOR gate ระหว่าง 2 กับ 3 ส่วน b เนี่ยก็เท่ากับ 3 ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยอันต่อไปเนี่ย a เนี่ยก็จะเท่ากับXOR gate ของ 2 กับ 3 ส่วน b เนี่ยก็เท่ากับ 3 XOR gate 2 XOR gate 3 ซึ่ง x 3 XOR gate 3 เนี่ยสามารถสลับค่าแล้วก็มาตัดกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ b ก็ได้กลายเป็น 2 ส่วนบรรทัดสุดท้ายเนี่ย a XOR gate b a เนี่ยที่มันเป็น 3 XOR gate 2 อยู่แล้วเนี่ย พอเรามาอันนี้เสร็จปุ๊บ มันก็กลายเป็น 3 XOR gate 2 XOR gate 3 แล้วทีนี้เราก็สามารถตัดค่า ไม่ขอโทษพูดผิด a เนี่ยที่มันเป็น 2 XOR gate 3 แล้วเนี่ย พอเราใส่ XOR gate b เข้ามาปุ๊บ a เนี่ยมันจะกลายเป็น 2 XOR gate 3 XOR gate 2 และนี่เนี่ย 2 กับ 2 ก็สามารถตัดกันได้ทำให้ a เนี่ยกลายเป็น 3 และ b กลายเป็น 2 นั่นเอง ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บ ทีนี้ข้อต่อไป หาเลขที่หายไป สมมุติว่าเรามี list ค่าตั้งแต่ 1 ถึง n แต่มีเลข 1 ในระหว่างนั้นอะที่หายไป เรา assume ว่าเลขที่หายไปเนี่ยไม่น่าจะเป็น n หรือไม่ก็ถ้าเป็น n เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเลขมันมีถึงเท่าไหร่สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเรา XOR gate list เนี่ยตั้งแต่ 1 ถึง n กับตั้งแต่ 1 ถึง n ลบ1ก็คือ 1 ถึง n เนี่ย 1 ถึง n เนี่ยคือค่าตัวเลข 1 ถึง n ลบ1เนี่ยก็คือค่า list โดย list เนี่ยก็คิดซะว่าเราเก็บเลขเอาไว้ ทีนี้เราก็แทนค่าใน list ด้วยค่าของ list นั้น สมมติว่า list ตัวแรกเนี่ยเป็น 1 list ตัวที่2เนี่ยเป็น 2 list ตัวที่ 3 เป็น 3 list ตัวที่ 4 เป็น 4 ตัวที่ 5 list ตัวที่ n เนี่ยมันก็ list ตัวที่ n ลบ1เนี่ยมันก็จะเป็น n เพราะว่ามันมีค่าหายไปตัวหนึ่งทีนี้พอเราแทนค่าเสร็จปุ๊บ แล้วเรานำเลขมาเรียงกันขอจัด format เรามาเรียงกัน เราจะเห็นว่ามันมี m ที่โผล่มา ซึ่ง m ตัวนี้เนี่ยโผล่มาจากไหน มันคือเลขที่อยู่ในระหว่าง list ของ 1 ถึง n นั่นเอง แล้วพอเรามาจัดเรียงปุ๊บ เราจะเห็นว่าเลขทุกอย่างเนี่ยตัดกันได้หมดเลย ปุ๊บ ตัดเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ m นั่นเอง นี่เนี่ยผมจะให้เวลาแป๊บหนึ่ง ให้ทุกคนลองคิดดูก่อนว่าถ้ามาเขียนโค้ดเนี่ยจะเป็นยังไง คือค่า input เนี่ยเรามี list ว่า list เนี่ยมีค่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เนี่ย แล้วเราก็มีกำหนดว่าใน list นี้เนี่ยมันเป็นเลขถึงเท่าไหร่ โอเค อันนี้คือคำตอบ ก็คืออย่างแรกคือเรามี L ที่เป็น list ที่มีเลขข้างใน และเรามี n ที่เป็นตัวเลข และให้เนี่ยคืนค่าเป็นตัวเลขที่หายไปเนาะ โดยตอนแรกเนี่ยผลลัพธ์ก็ยังเป็น0ก่อน แล้วเนี่ย for number in range 1ถึง n แล้วก็ result XOR เท่ากับ number ก็คือมันจะเป็น XOR ระหว่าง 1 ไปจนถึง n และทีนี้ for number in list มันก็จะเป็น result แล้วก็ XOR number โดย number ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่อยู่ใน list ก็คือจะเป็น 1 ถึงก็คงจะเป็น n แหละ หรือไม่ก็เป็น n ลบ1แต่ก็คือในค่าอันที่2เนี่ยจะไม่มีตัวเลขที่หายไป เข้าใจไหมอันแรกเนี่ยมันจะมีตัวเลขทุกตัว อันที่2เนี่ยจะ มีทุกตัวยกเว้นตัวเลขที่หายไป และทีนี้เนี่ยพอเราเอามา เรียงกัน ซึ่งจริงเราไม่ต้องทำกันก็ได้ เพราะว่าคุณสมบัติพิเศษของ XOR gate ก็คือว่าข้อมูลของตัวเลขจะไม่ได้หายไปโดยสมบูรณ์ ถ้าเกิดเราสามารถ แยกค่านั้นออกมาได้ มันจะไม่หายไปสมบูรณ์ มันจะไม่เหมือนกับ gate บาง gate เนาะที่แบบว่าไม่ว่ากรณีมันคลุมเครือเกินไปทำให้ความเป็นไปได้มันเยอะ แต่ XOR gate เนี่ย กรณีมันค่อนข้างจะชัดเจนอยู่ เนี่ยแหละ แล้วเราก็คืนค่าผลลัพธ์ เราก็จะได้ค่า m ที่หายไปนั่นเอง <coughs> อย่างที่3 ขอดื่มน้ำแป๊บ ก็คือการหาเลข 1 เลขที่ซ้ำ สมมุติเรามี list จำนวน n แต่ list นั้นอะ มีเลขตั้งแต่ 1 ถึง n ลบ1เพราะมีตัวเลข <coughs> ผมเขียนผิด สมมุติ list นี้เนี่ย มี n จำนวนก็ได้ แต่ว่ามีเลขตั้งแต่ 1 ถึง n ลบ1เพราะมีเลขตัวนึงที่โผล่มา 2 ครั้ง จากตัวอย่างข้อที่แล้วเนี่ย สามารถเดาได้ไหมว่าทำยังไง เดี๋ยวผมให้เวลา 5 วิ หยุดคลิปก็ได้ ถ้าเกิดว่าจะนั่งคิดก่อน ถ้าสมมุติเนี่ยว่า list นี้เนี่ยมีเลข 1 2 3 3 4 5 เพื่อนๆคิดว่าจะต้องทำยังไง เราถึงจะหาไอ้เลขที่มันซ้ำ2ครั้งได้เนี่ย ได้ สังเกตว่าถ้าเกิดเราค่าเดียวกัน 2 ครั้งเนี่ยมาเจอกัน มันจะกลายเป็น 0 แล้วถ้าค่า 3 ค่ามาเจอกัน มันจะเป็นอะไร คำตอบก็คือเป็นค่านั้นนั่นเอง หมายความว่า ถ้าเกิดเราทำคล้ายๆกับ ข้อที่แล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นตัวเลขที่โผล่มา 2 ครั้งนั่นเอง นี่คือกรณีที่ ตัวเลขโผล่ครั้งเดียวนะครับ n exclusive or n เนี่ยมันเท่ากับ 0 แล้วเนี่ยก็จะตัดกันกลายเป็น n อันนี้ข้างล่างก็เป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ เนี่ย ก็คือถ้าเราเรียงทุกอย่างเนี่ยเราก็จะเป็น1 1 2 2 2ถึง n 1 n แล้วก็จะเป็น m m m แล้วทีนี้เนี่ยทุกอย่างก็ตัด 1 ตัด 1 2 ตัด 2 3 ตัด 3 n ตัด n m ตัด m แล้วมันจะเหลือ m อยู่ตัวเดียว แล้วผลลัพธ์ก็จะกลายเป็น m นั่นเอง โดยโค้ดเนี่ยถ้าสังเกต คุณจะเห็นว่า ทุกอย่างเนี่ย คล้ายๆเดิมเลย คล้ายๆเดิมเลย ขอ clarify ขอแบบพูดให้ชัดก่อนนะว่า n ในกรณีเนี้ยเนี่ย ใน คำตอบนี้เนี่ย n มันคือ จำนวนที่มากที่สุดที่อยู่ใน list นี้ สมมติว่าเลขนี้เนี่ยมันเป็นตั้งแต่ 1 ถึง 10 n ก็คือ 10 สมมุติถ้ามันเป็น สมมติถ้าเป็นข้อที่แล้วเนี่ยถ้าเป็น list ที่เป็น1ถึง9แต่เลขมันมีจริงๆมันควรจะมีถึง10เนี่ย n มันก็เท่ากับ10ถือว่าพูดให้ชัดขึ้นนิดนึงเนาะ โอเค ซึ่งต่อไปข้อที่4ก็คือการหาตัวเลข2ตัวที่ซ้ำ ทีนี้ถ้าเราทำแบบข้อก่อนเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไง คำตอบก็คือเราจะได้เป็น m1 กับ m2 ก็คือเป็นเลขที่ซ้ำตัวแรกกับตัวที่2เนาะ นี่เนี่ยมันจะเหลือ2ค่า ก็คือข้อมูลนี้เนี่ยมันก็ยังอยู่อยู่ คำถามคือเราจะแยกค่านี้ออกยังไง คำใบ้เลย นี่จากคุณสมบัติของ XOR gate เราจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าบิต ก็คือเลขฐาน2ถ้าเกิดว่าหลักในเลขฐาน2เป็น1แปลว่า m1 กับ m2 เนี่ยไม่เหมือนกัน และถ้าเกิดว่า หลักในเลขฐาน2เป็น0แสดงว่า m1 กับ m2 เนี่ยเหมือนกัน ผมให้คุณหยุดวิดีโอได้ถ้าเกิดว่าอยากลองหาวิธีแก้โจทย์เองเนาะ โดย สมมติว่า duplicate ns เนี่ยเท่ากับ m1 m2 ก็คือเท่ากับเลขที่ซ้ำ2ตัวเนี่ย เราจะ หา ตัวเลขฐาน2ตัวเลขแรกจากฝั่งขวา ที่ไม่เหมือนกันด้วยสิ่งนี้ dup and ลบ dup ns ก็คือ ตัวเครื่องหมายนั้นอะ เครื่องหมาย and นะฮะมันคือ and gate เนาะถ้าเกิดใคร เรียนวิชาภาษาอังกฤษมาแล้วก็ เรียนพวกเรื่องสัญลักษณ์เนี่ยก็จะเห็นตัวนี้มันคือการใช้ and ในบางกรณี ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้แล้วแต่ก็นั่นแหละ เนี่ยมันก็จะเป็น and gate นี้เลยก็คืออันนี้ตัวอย่างก็คือเลข12เนี่ยพอเราแปลงมาเป็นเลขฐาน2เนี่ยมันได้เป็น1100 1 1ตัวแรกจากฝั่งขวาเนี่ยมันคือ4 1ตัวที่2จากฝั่งขวาเนี่ยมันคือ8นี้1บวก8บวก4เท่ากับ12เนาะส่วนลบ12เนี่ยมันจะเป็น0 1 0 0ซึ่ง อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอะ สอนยากนิดนึง เนาะแล้วนี่ก็ไม่ใช่แบบตัวเลขแบบ เต็มค่าด้วย จริงๆจริงๆมันควรจะมีศูนย์ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง นั่นแหละแต่เราไม่ได้โชว์เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องโชว์เนาะแต่ถือว่าอยู่ในฐานที่เข้าใจกัน อ่ะทีนี้พอเรามา and กันเสร็จปุ๊บเราก็ได้เป็น0 1 0 0เราก็จะรู้ว่าจากฝั่งขวาเนี่ยตัวเลขที่เป็น1เนี่ยคือตัวหลักที่3นั่นเอง เราขอเรียกตรงนี้ว่าdiff bit นะครับแล้วคำถามคือ พอเราได้นี้เสร็จปุ๊บเราสามารถทำอะไรได้ หลังจากที่เรารู้ว่าค่าบิตไม่เหมือนกันเนี่ยเราสามารถแยก ตัวเลขที่มี บิตตัวนั้นเนี่ยเป็น 1 กับเป็น 0 ด้วยการใช้ AND gate นั่นเอง โดยเราจะแบ่งกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่ เลข ฐาน 2 หลักนั้นเนี่ยเป็น 1 กับกลุ่มที่ 2 ที่เลขฐาน 2 ตัวนั้นเนี่ยเป็น 0 แล้วเราก็สามารถตัดค่าด้วยการวน list อีกรอบ แต่ รอบนี้มีการแบ่งเป็นกลุ่มเนาะอาจจะยังงงๆไหม เดี๋ยวโชว์ตัวอย่างให้ดู ก็คือนี้ตัวอย่างก็คือเลข 1 2 3 3 4 5 5 6 n เนี่ยเท่ากับ 6 เพราะว่าเลขเนี่ยมากสุดคือ 6 ส่วนรูป 2n เนี่ยเท่ากับ 0 ทีนี้เราก็แทนค่าทุก 2n ด้วยตัวเลขใน list เนาะที่เป็นติด XOR กันเนี่ย ทีนี้ โอเค เราก็เพิ่มมาอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นXOR gate ระหว่าง1ถึง6เนาะแล้วทีนี้เราจะจับกลุ่มกันได้ เราก็จะตัดกันปุ๊บแล้วกลายเป็น3 XOR 5 พอเราแปลงเป็น เลขฐาน2เนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันคือ6เนาะ พอเราแปลงเนี่ยเราแปลงเข้ามาดู process เฉยเรามาเทียบหลักกันเนาะ เนี่ยผลลัพธ์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น6ทีนี้ diff bit ก็จะเป็น6 and -6 ก็คือเป็น110กับ010เนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันคือ10เท่ากับ2แล้วก็จะรู้ว่า ตัวเลขที่ เลขแรกเนี่ย ที่ เป็น1มันคือหลักที่2จากฝั่งขวา นั่นเองซึ่งมันก็คือ2ในฐาน10ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถแยกกันได้โดยที่เราจะ run loop อีกรอบ นี้เนี่ยมันก็จะเป็น loop เลข1ถึงเลข6ถ้าเราลองมองเลขพวกนั้นเนี่ยในฐานะเลขฐาน2เนาะเราก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขที่หลักที่2จากฝั่งขวาเนี่ย เป็น0เนี่ยจะไปอยู่ในกรุ๊ปบิต0และตัวเลขที่หลักที่2จากฝั่งขวาเนี่ยเป็น1มันก็จะไปอยู่ในกรุ๊ปบิต1โดยกรุ๊ปบิต0เนี่ยก็จะเป็น1 4และ5กรุ๊ปบิต1เนี่ยก็คือ2 3และ6นั่นเอง โดยถ้าเรา run loop อีกรอบ แล้วเราก็ทำเหมือนกันเลย ก็คือเรา run loop ตั้งแต่ <coughs> ก็คือเรา run loop ใน list อีกรอบ แต่ความแตกต่างทีนี้เนี่ย ก็คือเรามีการแยกกัน ก็คือว่า เนี่ยคุณเห็นใช่ไหม เลข1เนี่ยอยู่กรุ๊ปบิต0เลข2อยู่กรุ๊ปบิต1เลข3อยู่กรุ๊ปบิต1เห็นไหมมันอยู่กรุ๊ปเดียวกันเลย แค่ว่าเลขค่าซ้ำเนี่ยมันก็มาอยู่กรุ๊ป0เหมือนกัน เลขค่าซ้ำ5เนี่ยมันก็อยู่กรุ๊ป0เหมือนกัน เลขค่าซ้ำ3เนี่ยมาอยู่กรุ๊ป1เหมือนกัน นั่นเอง อย่างนี้ เราก็จับค่า จับคู่แล้วก็ตัดกัน เนี่ยกรุ๊ปบิต1ก็ได้3กรุ๊ปบิต0ก็ได้5ทีนี้เราก็เห็นแล้ว เราสามารถแยกออกมาได้แล้วว่าเลขที่ ซ้ำกัน2ตัวเนี่ยมันก็คือ3กับ5นั่นเอง แต่สำหรับข้อนี้เนี่ยขออนุญาตไม่เขียน pseudo code ให้แล้วกัน อยากให้เพื่อนๆลองเขียนโค้ดในภาษาอะไรก็ตามเนาะ ถ้าได้คำตอบก็สามารถเขียนในคอมเมนต์ได้ คำถามต่อไปก็คือถ้าอยากใช้ XOR gate ในชีวิตจริงล่ะ มันก็แบบ ถ้าใช้เพื่อการนี้เนี่ยอาจจะไม่ work ขนาดนั้น เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยถ้าค่ามันหายไปมันก็คงไม่หายแค่ค่าเดียวหายแค่2ค่าหรือแบบมันก็คงไม่ซ้ำกันแค่ค่าเดียวหรือ2ค่าเนาะหรือเราก็คงแบบถ้าเรากะว่าจะสลับตัวเลขเนี่ย วิธีนั้นเนี่ยมันก็ work แหละแต่แบบมันอาจจะอ่านยากไปนิดนึง ถ้าเราอยากใช้ความอ่านได้เนาะเพราะว่าโค้ดในปัจจุบันเนี่ย ความต่างกันของความเร็วเนี่ยมันไม่ได้มากพอให้เราแบบ รู้สึกได้อะ แต่ถ้าจะใช้กรณีอื่นเนี่ยใช้ได้เลยไม่มีปัญหาใช้ได้เลยถ้าจะเอา XOR gate ไปทำอย่างอื่นแล้วเนาะ แล้วเขาบอกไว้ก่อนว่าเราใช้สลับค่าได้แม้ว่าจะเป็น string แม้ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างเพราะว่า ในสุดท้ายเนี่ย ค่าพวกนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันยังสามารถเป็น binary ได้มันก็สลับกันได้ ประมาณนั้น ขอบคุณที่รับฟังเกี่ยวกับการพูด XOR gate เนาะ ก็คือถ้าอยากให้ผมพูดเรื่องคอนเซปต์อื่น อย่างเช่น Universal Gate หรืออะไรก็ช่างเนี่ยบอกได้เผื่อผมทำเพิ่มมาอีก XOR gate ก็คือ NAND gate ครับโดย NAND gate เนี่ยสามารถกลายเป็น logic gate อันอื่นได้ทุกอันเลย ได้ทุกอันเลย เราสามารถใช้แค่ NAND gate ในการทำการคำนวณ logic gate พื้นฐานได้ด้วยการบวกเลขการอะไรงั้นอ่ะเราสามารถใช้ NAND gate ได้ ซึ่ง ดังนั้นก็ถ้ามีใครอยากฟังก็บอกเดี๋ยวผมทำส่วนถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีส่วนไหนที่ผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขอโทษด้วย สามารถบอกได้นะครับเพื่อที่จะได้นำไปปรับปรุงในอนาคตถ้าเกิดผมทำคลิปแนวนี้เพิ่มนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายคลิปนี้เนี่ยจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นที่ผมเจอจากใน YouTube แล้วก็เป็นบทความที่ผมอ่านมาด้วยเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์บทความนี้ไว้ให้ แต่บทความนี้เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอ่านภาษาอังกฤษออกเนี่ยก็ไปอ่านดูได้ แต่ถ้าอ่านไม่ออกก็ไม่เป็นไร ถามผมก็ได้ เดี๋ยวผมช่วยได้เท่าที่ช่วย แค่นั้นแหละ ขอบคุณครับ